มาแล้ว เบื้องหลังณเดชน์ทุ่มสุดตัวขอยาย่าแต่งงาน สามีภรรยาป๊อกภัสสรกรกับมากกี้ราศีซึ่งมีโอกาสไปอยู่ร่วมในโมเมนต์สำคัญตอนที่ณเดชน์ คูกิมิยะขอยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันแต่งงานที่ประเทศอิตาลี และทั้งคู่ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังการเซอร์ไพรส์ที่ทำให้แฟนๆ ทั้งประเทศร่วมดีใจกับคู่รักคนดัง มาให้ชมในรายการ Pocky on the Run เบื้องหลังขอแต่งงานณเดชน์ ญาญ่าที่แพร่ภาพทาง channel YouTube มากกี้เล่าว่าแผนนี้มีการเตรียมการมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะเดียวกันณเดชน์ก็ทุ่มสุดตัวจริงๆ โดยมีทั้งการจองตั๋วเครื่องบินให้จองรถบัสเพื่อใช้เดินทาง พร้อมกันนั้นก็ยังจะได้เห็นภาพของเพื่อนๆที่ทุกคนต่างก็เต็มใจให้ความร่วมมือ โดยบอก แม้จะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลต้องเดินเท้าหลายกิโลแต่ทุกคนก็พร้อมจะมาอยู่ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเพื่อน